ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
บอลแรกเลยนะ เล่นด้านนี้เลย
ใช่ไหมเนี่ย พี่เลือก
โชคดีน้อง
โชคดีโชคดีพี่
เปิดฉากเกมขึ้นมานะครับ ในครึ่งเวลาแรกครับ ฝั่งของตราดเองก็เป็นฝ่ายครองเกมบุกนะครับ ในช่วงต้นเกม เปิดมาครับที่ลีดอร์โคเฮน ลีดอร์จ่ายให้กับสันติภาพได้ยิงเข้าเซฟของสรานนท์ครับลูกนี้ โอกาสของสันติภาพนะครับคือให้น้ำหนักทิศทางมาค่อนข้างดีเลยครับ จริงๆยิงก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยครับแต่ก็ยิงเข้าทางของผู้รักษาประตูไป บอลลึกไปถึงธนาเศรษฐ์เปิดขึ้นมาแล้วเป็นลีดอร์ครับโอ้โหมงไปชนเสาครับลีดอร์โคเฮน เกือบจะได้ประตูขึ้นนำแบบสุดๆเลยครับลูกนี้ของตราดครับ เปิดของธนาเศรษฐ์นะครับแล้วก็เป็นทางลีดอร์โคเฮนครับ สะบัดศีรษะมง ไปชนตรงกลางเสาครับทำให้ไม่มีฉลับเข้า กลับมาตรงนี้ได้ยิงของเชียงรายเลยครับครึ่งเวลาหลังครับอติคุณ ปั่นลูกนี้แล้วก็ ท้ายเนี่ยปัดออกไปได้ครับวรวุฒิ โอกาสของตราดขึ้นมาบ้างครับไหลให้กับเอลโดเปาลิสต้าเปาลิสต้าไปลีดอร์เติมเปาลิสต้ายิงโอ้โห หลุดไปเลยครับลูกยิงของเอลโดเปาลิสต้า โอกาสวันนี้ของเขาก็ไม่เยอะครับมีโอกาสในการสับไกลยิงครับ เกมสวนขึ้นมาเปาลิสต้าขึ้นไปมีทางลีดอร์อยู่นะครับแต่ก็เลือกยิงเองครับ สุดท้ายบอลฉลับแล้วออกไปครับฉลับพื้น โอกาสของเชียงรายครับปฏิคุณเปิดขึ้นไป บิลแล้วยิงเข้ามาโอ้โหเกือบเหมือนกันครับ แต่จังหวะยิงแล้วบอลฉลับพื้นนะครับยังดีที่เข้าทางของวรวุฒิสุกุณาครับวรวุฒิสุกุณาก็ยัง ถือว่า ทำหน้าที่ได้ดีครับวันนี้ เกือบไปเหมือนกันนะครับ โอกาสของลีโอเชียงรายธนาเศรษฐ์ โยนขึ้นมาได้มงแต่เบาเกินไปครับลูกมงของฤทธิพรตัวสำรอง บอลครอสมาครับเข้าทางของธนาเศรษฐ์ เปิดขึ้นไปแต่ว่าเดียโก้หรือแลนดิสวันนี้ก็ cover พื้นที่ในกรอบเขตโทษได้ดีครับทำให้ลูกมงของฤทธิพรก็ยังเบาเกินไป โอกาสของเชียงรายมาใหม่ครั้งหนึ่งครับมนตรีหักกลับมาแล้วได้โอกาสยิงของรณยศครับหลุดเสาแรกออกไป โอ้เกือบไปครับ ลูกนี้แต่จริงๆ ถ้ามองจากเหลี่ยมแล้วเนี่ยวรวุฒิเองก็ติดเสาแรกอยู่ครับ พยายามจะยิงเข้าเสาแรกเลยครับรณยศมิ่งมิตรวันครับตัวสำรองบอลเนี่ยมีฉลับนะครับสุดท้ายบอล ออกข้างไปครับ โอกาสของตราดช่วงท้าย ล็อกแล้วยิงของสราวุธทองโกดตัวสำรองครับก็เข้าทางของสรานนท์อนุอิน ทำชิงมาแล้วเป็นสราวุธล็อกก่อนจะยิงครับเบาเกินไป เกือบที่จะเป็นประตูชัยได้เหมือนกันครับแต่สรานนท์ก็ยังไม่หลงและสุดท้ายผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมนะครับ เป็นว่าคู่นี้เสมอกัน0-0ครับแบ่งกันทีมละ1คะแนนครับตราดเก็บเพิ่มเป็น3แต้มขณะที่เชียงรายก็เก็บเพิ่มเป็น7คะแนนครับ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย